โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไม่เปิดสาธารณะละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นการสอนการดาวน์โหลดเฉยๆ โอเค จัดไป จากคลิปที่ผม <coughs> ทำไมลงเสียงเพี้ยน จากคลิปที่ผมลง part ที่ สี่สิบ ลงไปเนาะ ก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่า สอนวิธีการดาวน์โหลดหน่อยครับ โอเค ได้นะฮะ ซึ่งแมปนี้ผมเล่นใน snapshot ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบสี่ เอ นะฮะ เวอร์ชันที่สูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้อาจจะเล่นไม่ได้ เนื่องจากว่ามันเป็นแมปที่ขยายแล้วนะฮะ ซึ่งผมจะทำอยู่สองลิงก์เนาะ เป็นลิงก์ของ Google Drive แล้วก็ MediaFire ถ้าใครคลิกลิงก์แรก มันจะเป็นหน้าของ Google Drive เนาะ น่าจะเป็นประมาณนี้ ขึ้นหน้าอย่างนี้ปิ๊บ ปิ๊บ ขึ้นหน้าอย่างนี้ปุ๊บ ให้เรากดดาวน์โหลดลงไป แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปนะฮะ นี่มาแล้ว ซึ่ง Google Drive มันจะไม่สามารถดาวน์โหลดผ่านเว็บ Chrome ได้ ซึ่งผมไม่มีโปรแกรมไหม ไม่ไม่ได้ลงโปรแกรม Chrome ไว้ ผมใช้ Microsoft Edge ผมไม่มั่นใจว่าทำไมมันถึงใช้ Chrome ในการดาวน์โหลดไม่ได้เนาะ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะฮะ โอเค ผมก็เลยได้ทำลิงก์ที่สองไว้ก็คือ MediaFire MediaFire เวลาขึ้นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมให้เรากดปุ่มนี้ทีนึงทีเดียวนะฮะ ไอ้หน้าต่างนี้กดกากบาทไปได้เลย นี่เราก็จะขึ้นดาวน์โหลดเหมือนกันแบบนี้เนาะ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วมันจะได้ไฟล์แบบนี้มาเนาะ เป็นไฟล์ zip อย่างแรกที่เราต้องทำคือให้เราแตกไฟล์ก่อนเลยเนาะ แตกไฟล์ไปก่อนเลย นี่แยกไฟล์ไปที่อย่างนี้
หลังจากตะกี้ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าเกมมาเนาะ เข้าเกมนี้ของผมเป็น ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบสี่ เอ ยังเป็น snapshot อยู่นะฮะ เข้ามาที่ singleplayer เลือกโลกอะไรก็ได้ เลือกโลกอะไรก็ได้ โลกที่ไม่เกี่ยวกับเราก็ได้ แล้วกด edit ตรงนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้ open world folder เนาะ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะ ให้ท่านผู้ชมกดย้อนไปครั้งหนึ่ง กดมาตรงนี้ ครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็คลิกขวากดวางนะ Ctrl V แหละ กดวางไปเลยเนาะ แค่นั้นแหละนะฮะ แล้วท่านผู้ชมก็ อ่ะ สมมุติโลกนี้อ่ะผมลบทิ้งไปเลยแล้วกัน หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมมาโลกที่ท่านผู้ชมแตกไฟล์ไว้เนาะ แล้วก็กด Copy แล้วก็กลับไปยังโลกของเราตะกี้นี่ แล้วก็กดวางนะฮะ ฟืบ แล้วเราก็กลับมาที่ตัวเกม Minecraft ของเราให้กดยกเลิกไป นี่มาแล้ว เด้งมาแล้ว นี่นะฮะ วันนี้เป็นวันที่แปดตอนที่ผมอัดคลิปเวลาประมาณ สิบโมงห้าสิบห้า ตอนเนี้ย เนาะโอเค แล้วท่านผู้ชมก็สามารถเข้าเล่นได้เลย นี่ก็เป็นวิธีการสอนดาวน์โหลดแล้วก็ลงเนาะ ส่วนใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะฮะ แต่อย่าถามเรื่องที่ผมเซ็นเซอร์นะผมผมขอละ ชาวบ้านกลุ่มนี้ก็ยังอยากจะ <laughs> เดี๋ยวอนาคตมาหาวิธีแก้มัน โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันในซีรีส์เอาชีวิตรอด ซีรีส์ต่อๆไปเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะฮะ พอเหอะท่านผู้ชมท่านผู้ชมรำคาญผมละ พอไป ไปแล้ว จะห้าโมงแล้วไปนอน อะไรวะเนี่ยวันวัน